ความอาย อายหน้าตาเป็นอารมณ์ อายเนื้อตัวเป็นสัญชาตญาณ อายบาปเป็นมโนสำนึก อายบุญเป็นกิเลส ความอายเป็นสิ่งที่ทุกคนมี และความอายก็เป็นด่านสำคัญในจิตที่ทำให้แต่ละคนอยู่บนเส้นทางกรรมที่ต่างกัน นับแต่เรื่องหน้าตา บางคนขาดความมั่นใจถึงขั้นเสียศูนย์ เมื่อใดที่หน้าหมอง สิวขึ้น หรือหล่อไม่เข้าพวก สวยไม่ได้ระดับเหมือนเพื่อนในกลุ่ม แต่บางวันก็รู้สึกว่าช่างมัน ฉันไม่แคร์ ไม่รู้จะเตะตาเตะใจใครไปทำไม และคนส่วนใหญ่ พอถึงวัยหนึ่งก็ลืมเรื่องหน้าเรื่องตา โฟกัสเรื่องที่ต้องทำมากกว่าสิ่งที่แบกไว้บนบ่า อยากให้คนมองผลงานที่รู้ว่าตนทำมากกว่ามองหน้าตาที่ไม่รู้มาจากไหน จึงนับว่าการอายหรือไม่อายหน้าตาเป็นเรื่องของอารมณ์ เปลี่ยนได้เรื่อยๆทุกคน แต่ถ้าเป็นเรื่องของเนื้อตัว เรื่องที่รู้ๆกันว่าดึงสายตาคนอื่นมามองตน แล้วตัดสินว่าหน้ามามีสัมพันธ์แบบถึงลูกถึงคนด้วยไหม อันนี้ไม่ใช่เรื่องของอารมณ์ แต่เป็นสัญชาตญาณ คือทราบดีโดยไม่ต้องให้ใครบอกว่าทุกคนควรปกปิดของลับ แต่เมื่อค่านิยมของสังคมเปลี่ยนไป เห็นการอวดทั้งตัวเป็นแฟชั่น ความรู้สึกตามๆกันก็ชนะสัญชาตญาณขั้นปฐมนี้ได้ ซึ่งเมื่อสัญชาตญาณแบบสุกหายไป สัญชาตญาณแบบดิบก็มาแทน จิตหยาบขึ้น ทำบาปได้ง่ายขึ้นในทุกๆทาง ไม่เฉพาะเรื่องเพศรสรันจวนใจอย่างเดียว แทบทุกศาสนาจึงบอกสืบๆกันมาว่า เมื่อใกล้กลียุค ผู้คนจะแสดงสัญชาตญาณดิบเถื่อนกันบนถนน ทั้งฆ่าฟันกันด้วยเรื่องง่ายๆ ทั้งไม่อายที่จะสมสู่ไม่แคร์สื่อ ความอายบาปเป็นสิ่งที่ทุกคนมีติดตัว เพราะมนุษย์ถือกำเนิดโดยมีบุญส่ง ไม่ใช่บาปบันดาล มนุษย์จึงเป็นมิตรกับกุศลธรรม ออกมาจากก้นบึ้งความรู้สึก แต่หากมีสักครั้งที่ชนะความอายบาป ก่อบาปก่อกรรมสำเร็จแล้วติดใจ เช่น ยืมเงินแล้วไม่คืน ไม่มีใครทำอะไรได้ ครั้งต่อๆไปจะเริ่มชิน และปลดล็อกความละอายต่อบาปได้สำเร็จ ถึงขั้นช่อฉนเพื่อให้ได้มา หนักเข้าก็ขโมยเอาด้านๆ หรือก่ออาชญากรรมเอาดื้อๆ เป็นต้น ความอายบุญเหมือนไม่น่าจะมีแต่ก็มี ประเภทช่วยคนเดือดร้อนซึ่งหน้าแบบไม่ต้องรู้จักกัน เช่นเห็นคนตาบอดจะข้ามถนน หลายคนกระดากที่จะช่วยพาข้าม เห็นใครจักรยานหรือมอเตอร์ไซค์ล้ม อยากหยุดช่วยแต่ก็เขินๆ หรือเห็นพรรคพวกไม่สนใจธรรมะ ก็กลัวว่าโพสต์เกี่ยวกับธรรมะแล้วจะถูกล้อเลียนเป็นต้น ไม่น่าเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อ หลายคนพลาดโอกาสทำบุญดีๆไป เพียงเพราะนึกอายที่จะทำบุญให้เป็นที่ปรากฏ นึกว่าทำบุญมีแต่ใส่บาตรถวายสังฆทานเท่านั้น